วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับไปชมรถไฟฟ้าที่งาน Motor Expo วันนี้ผมสนใจอีกรุ่นหนึ่งก็คือฉางอันนะครับก็เลยกะว่าจะไปดูถ้าดูแล้วชอบนะก็กะว่าจะจอง
เหตุผลที่พี่ต้องซื้อคืออะไรครับ
คือหนึ่งคือราคาไม่แพงครับพี่
ครับ
โห สีนี้ถูกใจครับไปไปขับคู่รุดดีกว่า คาร์บอน คาร์บอนเฮ้ยนี่มาคาร์บอนต่อไปเราจะมีตัวเลือกของรถเยอะมากหลังจากที่มาดูแล้วเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆคาซ่าครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับไปชมรถไฟฟ้าที่งาน Motor Expo นะครับว่ามีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้จะเอา URUS ไปนะครับเปลี่ยนสีใหม่แล้วสวยไหมครับนี่เคยสงสัยไหมว่าทำไม URUS หรือรถแลมโบจะติดหนวดซึ่งหนวดมันจะมีหลายแบบมากสงสัยไหมว่าทำไมเขาต้องติดติ๊กเกอร์หนวดมาดูด้านข้างตรงนี้ครับหนวดเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายใช่ไหมครับซึ่งคำว่า Movember เนี่ยมันก็คือมูลนิธินะครับสำหรับผู้ชายที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเขาก็จะช่วยเหลือนี่แหละครับนี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้มีสติ๊กเกอร์หนวดที่หน้ารถแลมโบแล้วเดี๋ยวเราจะไป Motor Expo กันแต่ก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมได้กล้องมาใช้ดูนะครับเป็น เจ็ดสิบ ไมล์ เอ สองร้อย นะครับตัวใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นเริ่มต้นซึ่งให้ความละเอียดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ นะเป็น Full เอช ดี แล้วแล้วก็เป็น เอช ดี อาร์ ด้วยในเซตเนี่ยก็จะมีพวกสายเชื่อมมาให้นะครับนี่ตัวกล้องตัวกล้องสไตล์ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับตัวก็จะกระทัดรัดนะแปะลงไปแล้วก็มีจอแสดงผลนะมีกล้องตรงนี้วัสดุของเขาเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับผิวดูแข็งแรงอ่ะมาดูด้านนี้กล้องหลังกล้องหลังก็สวยมากนะครับวัสดุที่ทำมาแล้วเนี่ยสวยงามมากนะครับสามารถปรับได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีชุดติดตั้งนะตัวนี้ซึ่งราคาย่อมเยาวมาก สองพันสองร้อย มีทอนนะครับตัวนี้ก็ใช้ไฟจากที่เขี่ยบุหรี่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองติดตั้งกันแล้วเราก็จะเดินทางไป Motor Expo อ่ะโอเคเรามาลอง test กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ สองร้อย นะครับถ้ากล้องรุ่นนี้ครับ เจ็ดสิบ ไมล์เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่รุ่นเริ่มต้นนะแต่ว่ามีสิ่งจำเป็นให้ครบนะครับสิ่งที่เราต้องใช้อย่างเช่นหนึ่งความละเอียดของภาพที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ นะฮะนอกจากนี้กล้องตัวนี้ก็ยังให้ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบ frame per sec แล้วก็เรื่องของการ parking mode เวลาเราไปจอดรถตามจุดเปลี่ยวๆต่างๆเนี่ยเราก็สามารถบันทึกภาพเป็น time lapse ได้พวกนี้ความจำเป็นมันครบแล้วก็ในส่วนของการโหลดผ่านแอปนะเราก็สามารถดึงภาพผมลองมาต่อเล่นดูนะครับก็สามารถเนี่ยเป็น real time เลยตอนนี้รถวิ่งอยู่นะเห็นไหมดูข้างหน้านะใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ยมันก็สามารถโหลดเข้ามาในโทรศัพท์ได้เลยนะง่ายๆแล้วก็ราคามันเริ่มต้นแค่ประมาณ สองพันสองร้อย มีทอนนะเราสามารถใส่ซื้อพวกอะแดปเตอร์พวกเรื่องของ parking mode นะตัวสายไฟเพิ่มได้ซึ่งราคาไม่แพงนะครับตัวกล้องให้ดูคุณสมบัติของกล้องอันนี้ก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังก็เนี่ยมันก็จะมีระบบต่างๆนะระบบกล้องก็มีปุ่มให้ใช้งานง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวลองบันทึกภาพดูนะว่าความคมชัดจะเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้เรามาในลานจอดรถนะก็เดี๋ยวลองบันทึกภาพดูนะว่า ความคมชัดจะเป็นยังไง นี่ซึ่งภาพค่อนข้างเคลียร์นะ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีรถเด็ดๆรถไฟฟ้ารุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างที่งาน Motor Expo นะวันนี้เป็นรอบ วี ไอ พี นะปีนี้เป็นปีที่รถไฟฟ้ามาแรงมากๆแล้วผมเองก็สนใจรถไฟฟ้ามากนะหลังจากที่ได้น้อง บี วาย ดี Seal มาวันนี้ผมสนใจอีกรุ่นหนึ่งก็คือฉางอันนะครับก็เลยกะว่าจะไปดูถ้าดูแล้วชอบนะก็กะว่าจะจองสักคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในงานแล้วนะครับ ใหญ่มาก รถไฟฟ้าหน้าใหม่มาเยอะมาก บูธแรกนะฮะ Aion Y Plus คันนี้ดูน่ารักมาก อันนี้เป็นรุ่นตัวของ ห้าห้าศูนย์ น่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับของเขา ซึ่งเขายังไม่เอาเข้ามานะ เป็นรถที่อยู่เมืองจีนอยู่ตอนนี้ นี่ ฝั่งด้านนู้นนะก็จะมีพวก Aion Y Plus ตัวเริ่มต้นเนี่ยตัว สี่เก้าศูนย์ Premium กับตัว สี่เก้าศูนย์ Elite นะฮะ ราคาก็จะอยู่ประมาณเริ่มต้นนะก็ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทีนี้ Hyper เอช ที กับ Hyper จี ที นะครับ นี่สไตล์แบบออฟโรดหน่อย ไฮไลท์ของ Aion Y Plus เนี่ยมันคือข้างหลังนู่นนะครับ เขาบอกว่าคันนี้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าม้าครับ โอ้โหแม่งฝาหน้าเป็นคาร์บอน นี่ดูรอบคัน นี่คือคาร์บอนหมดเลยอะ
เป็นคาร์บอนทั้งคันครับ
คาร์บอนทั้งคัน แล้วไฟหน้าแบบนี้โคตรล้ำอ่ะด้านนี้ดีกว่า กระจกข้างคาร์บอน คาร์บอน คาร์บอน เฮ้ย นี่มาคาร์บอน ดูดิ นี่ก็คาร์บอน หลังคาคาร์บอนครับ ภายในเบาะอย่างโหด จะบอกว่าเบาะเหมือนอะไรไม่อยากจะพูด ดูใกล้ๆดู ไอ้อย่างเงี้ยรู้ไหมเหมือนอะไร ให้ทาย คอมเมนต์มา คือมาหมดอะ
สเกิร์ตสามารถปรับเปิดปิดได้ใช่ครับ
Adaptive
ตามความเร็วครับผม
สปอยเลอร์หลัง โอ้โห ดูคาร์บอนมาอย่างนี้ โอ้นี่ครีบใหญ่มาก โอ้ Hyper เอส เอส อาร์ นี่คันนี้ไม่ธรรมดานะ สวยงามครับ นี่ประตูมันแบบ มันเป็นไฟฟ้าเลยเนาะ
เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เฮ้ย
อ่าครับผม
หลบเอ้ยนี่มันคาร์บอนทั้ง
ใช่ครับ
มันเป็นคาร์บอนทั้งกรอบประตูนะครับ อ่ะแล้วเวลาเปิด
แล้วก็เวลาเปิดเปิดที่ปุ่มนี้ครับ
เปิดนี้นะฮะ
ใช่ครับกดเปิดได้เลย
กดหนึ่งทีครับ
อ่า
อ่ะแล้วผมไปยืน
ถ้าในกรณีที่เรายืนอยู่ใกล้ๆเซ็นเซอร์ครับเขาจะหยุดให้เอง
ออมเบรกให้เลย
ใช่ครับแล้วก็ถ้าหมดระยะเซ็นเซอร์
กดต่อ เขาจะขึ้น
นะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นให้นะครับ
อ๋อ
อ่าเห็นไหมครับ
กดปิดนะฮะ อ๋อ ปิดตรงนี้ได้
ใช่ครับ
กดตรงนี้เอา ประตูดูด อ่ะ เรามาดู Neta จี ที กันนะครับ Neta จี ที เนี่ยมันจะมี สอง รุ่นนะ รุ่นมอเตอร์เดี่ยวกับมอเตอร์คู่ ระยะทางเนี่ยตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยก็อยู่ประมาณ หกร้อยหกสิบ นะ ถ้ามอเตอร์คู่ก็ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ไฟหน้าซูเปอร์คาร์อิตาลีนะฮะ ก็นี่ฮะ มือเปิดนะฮะ รุ่นใหม่ๆเป็นแบบนี้หมดเลยนะ นี่ อันเนี้ยเหมือนอะไรวะ เหมือนพวกมาเซราติแต่ก่อนอะแต่ในงานมันมีอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่นเปิดประทุนนะ น่าจะเป็นตัวพิเศษนะ มันจะเป็น Neta จี ที ตัว Speedster นะ เปิดประทุนได้ เหมือนมีหมวกกันน็อกอยู่ข้างในอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะแบบเก็บหมวกกันน็อกได้นะ แต่มันนั่งได้สี่ที่สี่ที่นั่งนะสองประตู คือข้างในเนี่ยแม่งเป็น Alcantara ส้ม แล้วก็มีคาร์บอน ล้อเนี่ยขอบทองด้วย ก็ถ้ามองจากเทียบกับคันนู้นแล้วเนี่ย คือหน้าเหมือนกันนะ แต่ว่าคันนี้เหมือนมันจะแต่งเป็นออปชั่นขีบทองอะไรมา ก็สวยดีนะครับ สีดำด้านคือมันมันดู bad bad ดินี่โหเนต้าเนี่ย ข้างในสวยมากดูสีขาวตัดจอกลางอย่างใหญ่ นี่ครับ ดูครับข้างในอย่างสวย คือสีขาวตัดมันดูแพงมาก มันดูแบบสปอร์ต คือตัดกับตรงเนี้ยแล้วรถสีเนี้ยเออ คือแม่งสวยอะนะ แต่โอเค แรงม้ามันอาจจะยังไม่ได้เยอะมากมายแบบไปซูเปอร์คาร์นะ แต่ก็ก็ถือว่าแรงนะฮะของมอเตอร์คู่ก็ สี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ ใช้ได้เลย เทสลาโมเดลสามตัวใหม่นะครับโฉมปัจจุบันแล้วเขาเปลี่ยนโมเดลมาแล้วนะครับก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยไฟหน้ากันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวของ body รถเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นยาวขึ้นแล้วก็ตัวกระจกอ่ะที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นกระจกสองชั้นกันเสียงได้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างนิรภัยเขาเสริมมาช่วยซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนี่นั่นท้ายไฟท้ายใหม่แล้วเนี่ยตรงนี้มีเพิ่มมานะครับโดยรวมอ่ะมันยังทรงเดิมอ่ะแต่ว่าไฟเรียวขึ้นไฟนี้ก็มีอะไรมากขึ้นนะพวงมาลัยก็ดีไซน์ใหม่ใช้งานง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็หน้าจอแบบนี้ก็เรียบๆนะสไตล์รถไฟฟ้าแต่เทสลาเนี่ยคือเขาจะไม่มีจอตรงนี้เลยเห็นไหม มีแค่ตรงนี้เลยแล้วก็จออยู่ตรงนี้นะครับโฟกัสง่ายๆนะหลังคาก็ panoramic สองตอนแบ่งชัดเจนนะครับไม่มีม่านไฟฟ้าให้เดี๋ยวลองลองนั่งหลังนิดนึงอ่ะมาลองดูส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านั่งหลังหัวพอดีครับโชคดีที่เป็นกระจกหัวถึงพอดีเป๊ะหนึ่งร้อยแปดสิบห้านั่งเนี่ยหัวชนพอดีถ้าแดดแรงๆไม่รู้นะคิดว่าน่าจะร้อนนะครับแล้วตรงนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งอ่ะตรงนี้มันเหมือนแถบเอาตัวโมเดลสามเนี่ยมันก็จะมีสเปคอยู่สองตัวนะครับก็คือตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะก็คือแรงม้าอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสามนะครับวิ่งได้ไกลห้าร้อยสิบสามนะแล้วก็อีกตัวนึงคือมอเตอร์คู่เนี่ยสี่ร้อยสี่สิบสี่แรงม้าวิ่งได้ไกลหกร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะครับก็ลองเลือกดูตามความเหมาะสมนะฮะ มาถึงไฮไลท์วันนี้ที่ผมต้องมานะฮะเพราะว่าผมจะมาจองคันนี้ฮะ Deepal เอส โอ เซเว่น ค่ายฉางอันซึ่งจะเปิดราคาช่วงบ่ายนี้แล้วเมื่อกี้ถามว่ามีกี่สีมีหกสีนะครับแล้วก็ภายในมีสองสีแรงม้าก็ประมาณสองร้อยแปดสิบห้าวิ่งได้ไกลประมาณสี่ร้อยแปดสิบห้าแรงบิดสามร้อยยี่สิบไปมาดูกันอันนี้มีเหมือนน่าจะเป็น option เมืองนอกนะเป็นกล้องกล้องรอบคันนะฮะคือคนดูเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะได้เข้าไปไหมเนี่ยเออรถแม่งฮอตมากก็เปิดยังกับแลมโบเลยฮะกระจกเป็น frameless ด้วยฝาท้ายไฟฟ้ามาครบนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ออสนี่
สวัสดีครับ
ก็พี่ออสก็มีสีรถเดียวกับผมนะนี่เนี่ย นะสีเดียวกับรถผมเลยตอนนี้
ก็เลยนี่จะจะเหมือนสีเดียวกันใช่ไหม
แล้วคันนี้มีสีนี้เหรอพี่
นี่
จริงเหรอ
นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อเตรียมเปิดเลยสีนี้เลย เขียวมะนาวเลยครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าสีจะจ้าบขนาดไหน
ได้เลยฮะ อ่าเดี๋ยวรอดู
ระดับน้องต้นมาเองแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นเซ็นเซอร์กล้องหลัง แล้วมันจะเปิดยังไงอ่ะ
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงผมคำจนเจอมัน
โอ้โห
ผมคำจนเจอมัน
อันนี้อยู่ด้านนี้นะฮะ ฝาท้ายนะครับ ใหญ่นะใช้ได้เขาบอกว่าไซส์มันประมาณสัก ซี อาร์ วี นะฮะแต่ว่า body ข้างนอกเนี่ยความกว้างมิติเนี่ยประมาณ Fortuner ได้ เฮ้ย โอเคเลยฮะเอาไว้ไปรับส่งเด็กๆเลิกเรียนนะครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้าคือไฟท้ายนี่คือแบบ ยาวเลยฮะสวยแล้วก็เป็นโลโก้ไฟแล้วนะอ่ามีเหมือนแบบคล้ายๆไฟเบรกว่ะ เอฟ วัน เอฟ วัน อยู่กับพี่ภูริกับพี่โน้ตพี่โน้ตก็จอง
ยังไม่รู้ราคาเลยนะ
เนี่ยรอลุ้นนะพี่บ่ายสอง
ก็คาดว่าร้านกลางๆไม่
เหรอ
นะ
เกิน ไม่เกินนะ ไม่เกิน
ร้านกลางๆพี่เป็นไง
คาดว่า แล้วดูแล้วดูสเปคดู
โคตรโคตรได้อะ
ได้
ไฮเทคอะ
ได้ไหมป้ายยากันไปป้ายยากันมาจองหมดเลย
ชอบคือไอไอ
อ่า
สกรีนอะรูฟมันอะใช่ไหม
ครับพี่ ครับครับ
คือใช้เทสลาอยู่
ครับ
แล้วปัญหาก็คือเนี่ยร้อนเออร้อนมั่งไม่ร้อนมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้นี่จบแล้วอยู่ข้างหลังนี่เมียกับลูกกดเองได้เลย
มันร้อน เห็นไหม เออมีแอร์หลังปรับได้หลังม่านไฟฟ้า
เหตุเหตุผลที่พี่ต้องซื้อคืออะไรครับ
เร็วเลย
คือหนึ่งคือราคาไม่แพงครับพี่
ครับ
แล้วให้กล้องรอบคันให้จอมีม่านมีหลังคา panoramic
อ่า ฮะ ช่วงล่างมันเป็นยังไงฮะ
ฝา ช่วงล่างผมยังไม่ได้ test นะแต่ว่าผมมั่นใจว่าก็ตามราคาก็คิดว่าน่าจะได้อยู่พี่
อ่า โอเคใช้ในเมืองสบายๆนะแบบนี้นะ
ใช่ครับแล้วก็ดูรถมันก็ทรงแบบเนี่ย
โอ้แล้วนั่งนั่งสบายนะ headroom แบบเหลือเยอะนะอ๋อพี่โน้ตเตี้ยโทษที
ใช่ โอ้ยโทษโทษพี่ เนี่ยม่านไฟฟ้าที่บอกคือ
อ๋อ เหรอ
ตอบโจทย์อ๋อปิดเปิดปิดม่านไฟฟ้าจากข้างหลังได้เนี่ยพี่
เออมันดูมินิมอลดีนะ
สวย สวยนะ อันนี้
ดีไซน์ได้อ่ะ
เอาไปวิ่งที่รีสอร์ทพี่
โอ้โห
รักโลกด้วยฮะไฟฟ้า
รักโลก น่าจะน่าจะชาร์จยากนิดหนึ่งใช้ที่บ้านนี่แหละ
เงียบ <laughs> เป็นโซลาร์เซลล์เลยพี่เออกลางวันชาร์จ
เออโซลาร์เซลล์เลยเออคุ้มคุ้มคุ้ม
ข้างหน้าก็เก็บของได้นะเนี่ยมันโอเคนะในระดับหนึ่งอ่ะเพิ่มมาข้างหน้าไงดูพวกไฟหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิดให้ดูนิดหนึ่งนะ นี่ไฟ ตรงนี้เป็นกระจก เออแล้วดูดิ โคตรสวยอะสเปคจีนตรงนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งได้แต่อันนี้เขาบอกว่าที่ไทยก็ยังไม่เอาสเปคนี้มาแล้วก็ฉางอันนะฮะประกาศออกมาแล้วนะฮะ เอส โอ เซเว่น นะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ แอล โอ เซเว่น นะครับ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เป็นรถที่น่าใช้นะทั้งคู่เลยดูแล้วนะฮะชอบสีนี้มากอ่ะเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะโดนนะฮะเดี๋ยวจะไปจองกันก่อนคันนี้คือเบาะมันได้ด้วยนะเบาะดำเลยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าโอ้โห สีนี้ถูกใจครับไปไปขับคู่รุดดีกว่า โอเคฮะแล้วตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ค่ายของ บี วาย ดี ก็จะมี Atto ทรี นะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ไล่มาทางนี้รถยอดฮิตของเรานะฮะ บี วาย ดี Seal ที่ผมใช้อยู่แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ข้างหลังมันเป็นตัว เอ็น เจ็ด นะฮะจะเป็น Denza เอ็น เจ็ด ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวพรีเมียมของค่าย บี วาย ดี อ่ะเดี๋ยวไปดูกันมาดูรถไฮไลท์ของ บี วาย ดี นะครับเขาเรียกว่า Denza Denza ก็คือจะเป็นค่ายที่อยู่ภายใต้ของ บี วาย ดี แต่ Denza ก็จะเป็นเหมือนแบรนด์เหมือนพรีเมียมของ บี วาย ดี นะครับทรงก็จะเป็นลักษณะเอาเหมือน Cayenne Coupe แล้วกันแต่ว่าวัสดุเขาจะเป็นพรีเมียมกว่าตัว บี วาย ดี Seal หรือว่า Atto พวกนี้นะครับก็คือหรูหราเลยครับดูโทนสีละอ่ะสัมผัสนุ่มจอใหญ่มากสามจอนะครับจอคนขับจอ passenger จอกลางแล้วก็ที่นั่งคนขับด้วยโอ้ใหญ่มากคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ก็รอลุ้นนะฮะว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่นะโอ้แต่ดูลำโพงดิหรูอะผ้าเป็น Alcantara สีครีมนะครับตรงนี้เป็นวัสดุลายไม้ดูดิแล้วมีให้กดได้เลยเนี่ยมีเสียงด้วย เออ นี่อุณหภูมิแอร์นี่โอหลังคา panoramic roof ใหญ่มาก ต่อไปเราจะมีตัวเลือกของรถเยอะมากหลังจากที่มาดูแล้วเนี่ย รอลุ้นกันไปนะฮะว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นคลาสเดียวที่มาตู้กับอวตารของทางฉางอันนะครับ ไฟท้ายเหมือนอะไรรู้ป่ะ มาอย่างนี้เลี้ยวแล้วก็จาวลงนี้เออแม่งเหมือนปอร์เช่เลย นี่ วายวายเหมือนลัมโบ มาต่อกันที่ค่ายฮุนไดนะครับ Ioniq ไฟว์ กับสไตล์พิกเซล ไฟหน้าแบบเป็นพิกเซล เป็นกล่องๆ เป็นเหลี่ยมๆต่อนะแล้วตรงนี้แบบไฮเทคมาก แรงม้าก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะ ค่าตัว หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีเป็นสีด้าน อันนี้ออกแบบมาเท่ดีอะแล้วดูแบบสมบุกสมบันหน่อย ดูแข็งแรงหน่อยนะครับ ที่เปิดประตูก็จะเป็นแบบนี้ละเห็นไหมอันนี้น่าจะแบบที่ชาร์จนะ น่าจะใช่นะ ให้ดูท้ายให้ดูท้าย สไตล์คือเหมือนเขาเล่นเป็นไฟอย่างเงี้ยนะ ถ้าดูจริงๆอะ Staria ก็เป็นใช่ไหม Staria ก็จะเป็น แต่อันนี้พอมันเป็นแนวนอนมันดูเท่นะ เออ ก็เป็นทางเลือกอีกค่ายหนึ่งนะ มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวลองดูนั่งด้านหลังดูก่อนค่าเป็น panoramic roof แล้ว มีม่านไฟฟ้าด้วย ข้างในนะฮะ ด้านนี้ เฮ้ยผมชอบนะ ดู clean clean นะ เดี๋ยวนะ เอาเลื่อนเบาะลงนิดนึง เครื่องเสียงเป็น Bose เหมือนจะเป็นลำโพงเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ซื้อเปล่าไม่รู้นะ เป็นผ้าออกมาอย่างนี้ จะพยายามหาที่เปิดหลังคาอยู่นะฮะ ไม่รู้เปิดยังไง ปุ่มเปิดยังไงครับ หาไม่เจออ่ะตรงนี้ โอเค น่าจะไม่ได้เปิดเครื่องอยู่ ภายในนะ ต้องยอมรับฉางอันพวกนั้นยังดูแบบโหดกว่านะ อันนี้ยังดูแบบเป็นเกาหลีอยู่ครับ ยังไม่ได้แบบฉีกไปแบบเหมือนจีนเราไม่เคยเห็นไง เรามาเห็นทีรถไฟฟ้า บี วาย ดี อย่างฉางอัน โอ้โห ตกใจ ไอ้ข้างในมาแบบโหดอ่ะ คันนี้ก็มีสไตล์ของเขานะ ข้างนอกก็ดูเท่ดีครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เพื่อนๆชอบรถไฟฟ้าคันไหนที่ผมรีวิว ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ